สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆ วิชาการงานอาชีพนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 6 นะคะ เด็กๆ ใกล้จะสอบแล้วนะคะ หน่วยที่ 6 ในเรื่องหนูน้อยนักประดิษฐ์นี้ เราได้เรียนกันมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของประโยชน์ของงานประดิษฐ์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้ไปประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ตามความคิดของนักเรียนนะคะ เด็กๆบางคนนะคะก็ทำงานเสร็จแล้วแล้วก็ส่งครูเป็ดมาแล้วนะคะ ผลงานนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับผลงานของนักเรียน ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆอาจจะยังตอบความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ แต่ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องประโยชน์ของงานประดิษฐ์กันนั้น เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ประจำชั่วโมงนี้ได้กำหนดเอาไว้ว่า นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายประโยชน์ของงานประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ นักเรียนอธิบายได้ไหมเอ่ย ข้อที่2นะคะ นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพประโยชน์ของงานประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ ไม่ยากเลยนะคะ และข้อ3นะคะ นักเรียนจะต้องเห็นประโยชน์ของงานประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อรู้จุดประสงค์การเรียนรู้แล้วนะคะ ทราบแล้วว่ากำหนดไว้ว่าอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเป็ดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับประโยชน์ของงานประดิษฐ์ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆได้ไปประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ โดยครูเป็ดกำหนดว่าให้เด็กๆประดิษฐ์อะไรก็ได้คนละ1ชิ้นนะคะ แล้วก็ เลือกวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่น หรือเป็นวัสดุที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วเอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งของตามจินตนาการ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่หนูคิดแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งของที่เราสามารถประดิษฐ์ได้สำเร็จนะคะ โดยนำมาจากวัสดุเหลือใช้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ต่อเรานะคะ ต่อรอบข้างเรา ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ประโยชน์ที่ได้รับเลยนะคะ ข้อที่1เลยคือ เพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่น นักเรียนว่าจริงไหมคะ วัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่ในท้องถิ่นสามารถเอาวัสดุนั้นเนี่ยมาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของวัสดุนั้นลงไป อย่างเช่นตัวอย่างนะคะกะลา1ใบกะลามะพร้าวเนี่ยหลังจากใช้งานแล้วถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือกะลาที่ไม่มีคุณค่า แต่เมื่อเอามาประดิษฐ์นะคะ ผ่านการประดิษฐ์เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ ตกแต่งให้มันสวยงาม มันก็ทำให้กะลาธรรมดาธรรมดาดูมีมูลค่าขึ้นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ1คือเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่นนะคะ ต่อไปข้อ2นะคะมีของใช้ที่เป็นประโยชน์หรือใช้มอบเป็นของขวัญของที่ระลึกนะคะแก่ผู้อื่นโดยไม่ต้องซื้อ นักเรียนว่าจริงไหมคะ ทำดอกไม้สักช่อหนึ่งในวันวาเลนไทน์หรือวันเกิดทำไปให้เป็นของขวัญของที่ระลึกในโอกาสพิเศษพิเศษโดยเกิดจาก ฝีมือการประดิษฐ์ของเราผู้ทำก็ภาคภูมิใจผู้รับก็จะรู้สึกประทับใจนั่นเองนะคะที่สำคัญประหยัดด้วยไม่ต้องไปซื้อนะคะ ข้อที่3นะคะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะเพราะใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกมาทำงานประดิษฐ์นะคะเห็นไหมคะงานประดิษฐ์อย่างที่ครูเป็ดบอกขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนในการออกแบบชิ้นงานนะคะต่อไปข้อที่4ค่ะข้อที่4คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะเพราะเราใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งสามารถย่อยสลายได้เอามาประดิษฐ์เป็นของใช้ในโอกาสต่างๆของเรานะคะเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราได้รับผลกระทบนะคะ ข้อที่5ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาตามจินตนาการของผู้ประดิษฐ์นะคะ และข้อที่6นะคะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะในการออกแบบชิ้นงานให้มีความสวยงามแล้วก็แปลกใหม่นั่นเองนะคะ นี่ของใครเอ่ยของใครคะของเด็กชายณัฐพงษ์พาลีตาครูเป็ดยกตัวอย่างมาเป็นบางคนนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะ เห็นไหมคะครูเป็ดก็เอางานประดิษฐ์ของเด็กๆมาให้เด็กๆดูนะคะมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนแล้วมันก็ไม่ซ้ำแบบกันด้วยนะคะขึ้นอยู่กับผู้ประดิษฐ์จะคิดให้มันมีความแปลกใหม่แตกต่างออกไปจากคนอื่นๆหรือเปล่านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่7เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถทำของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นได้สำเร็จด้วยตัวของเราเองเห็นไหมคะเวลาเราทำงานประดิษฐ์ได้สำเร็จบอกแล้วว่ามันจะเกิดความภาคภูมิใจนะคะภาคภูมิใจในผลงานที่เราทำได้นะคะผลงานมันเป็นอะไรที่แบบตรงตามความต้องการของใจเรานะคะที่เราต้องการนะคะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยในชีวิตประจำวันนะคะเก่งมากค่ะครูเป็ดยกตัวอย่างมาเป็นบางคนนะคะงานประดิษฐ์นะไม่ต้องเสียใจนะคะ อาจจะเห็นเพื่อนเราอยู่ในจอก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เลือกมาเป็นบางคนเท่านั้นบางชิ้นงานนะคะเด็กๆ ข้อที่ 8 ฝึกความอดทนในการประดิษฐ์ของใช้ให้มันสำเร็จนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำสิ่งของได้สำเร็จนะคะ มันจะทำให้เราเกิดความอดทนนะคะ มีความอดทน มีความพยายามในการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายหรือความตั้งใจของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งนะคะ ถ้ามันเป็นสินค้าที่สวยงามทำมาจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ เอาไปวางขายถ้ายิ่งเป็นช่วงตลาดที่เป็นมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว ถ้างานประดิษฐ์ของเราเป็นที่สะดุดตานักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็อาจจะซื้อสิ่งของที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เป็นการจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองนั่นเองค่ะ และข้อที่ 10 นะคะ จะเป็นการประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นของเราให้เป็นที่รู้จักนะคะ เมื่อเราได้นำผลงานที่ทำได้เนี่ยไปจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ เคยได้ยินคำว่าพวกโอท็อปไหมคะ สินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้เคยได้ยินไหมคะสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่นเนี่ยมันจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นเขาได้รับทราบและเขาก็จะสนใจในสินค้าในท้องถิ่นของเรานะคะ เขาก็จะมาซื้อมาหาเพื่อนำไปจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ นอกจากนี้นะ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ยังมีมากมายอีกนะคะครูเป็ดยกตัวอย่างมา10ข้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะครูเป็ดก็ยังคิดได้อีกเพิ่มมาอีก นักเรียนว่าจริงไหมลองไปดูต่อนะคะ ถ้าครูบอกว่าเป็นการฝึกให้รู้จักสังเกตสิ่งรอบๆตัว และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นักเรียนว่าใช่ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ รู้จักเอาวัสดุเหลือใช้หรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเอามาทำให้เกิดประโยชน์ นี่ก็คือประโยชน์ของงานประดิษฐ์อีกเหมือนกันนะคะ และนอกจากนี้ยังทำให้เกิดความเพลิดเพลินค่ะ จริงหรือเปล่าเอ่ยครูเป็ดว่าจริง เพราะครูเป็ดชอบทำงานประดิษฐ์มากเลย เวลานั่งทำแล้วมันจะมีความสุขกับการได้ทำงานประดิษฐ์นะคะ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย นักเรียนว่าจริงไหมคะ จริงนะคะ ถ้าใครมีความสามารถในการประดิษฐ์ที่นำวัสดุจากธรรมชาติ หรือวัสดุในท้องถิ่นของเรานะคะ เอามาทำงานประดิษฐ์ให้มันสวยงามได้ มันจะเป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย แล้วก็วัฒนธรรมไทยของเรานะคะ ศิลปะวัฒนธรรมของเรา เช่นพวกจักสานหญ้าลิเภาสานตะกร้ากะลามะพร้าว เอามาทำเป็นสิ่งของต่างๆนะคะ หรือแม้แต่การร้อยมาลัยพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นงานประดิษฐ์นะคะ ที่แสดงถึงความเป็นไทยเอกลักษณ์ของไทยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ชิ้นงานที่เราทำเสร็จเนี่ย มันจะตรงตามความต้องการของเรา เราเป็นผู้ประดิษฐ์เราจะรู้ดีว่าเราต้องการประดิษฐ์อะไร แล้วชิ้นงานที่ทำสำเร็จมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราหรือไม่นั่นเองนะคะ ที่ครูเป็ดพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ของงานประดิษฐ์นั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ เราจะมาร่วมกันสรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้กันนะคะ เด็กๆ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะสรุปบทเรียนร่วมกันได้ว่า อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ งานประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นที่มีประโยชน์หลายประการนะคะ มันมีประโยชน์หลายประการนะคะ ได้แก่การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นของเราให้ผู้อื่นรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝึกความอดทนในการประดิษฐ์ผลงานให้ประสบผลสำเร็จนะคะ นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ และทำให้มีของเล่นของใช้ไว้ใช้สอยจริงในชีวิตประจำวันที่สำคัญนะคะ ยังช่วยเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่น และทำให้เราเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเราเองที่เราทำสำเร็จ โดยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะเรานำวัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่นหรือมีอยู่ในตามธรรมชาติ มาสร้างผลงานที่มีประโยชน์และประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ คือเนื้อหาในชั่วโมงนี้ที่เราได้เรียนมานะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะครูเป็ดเชื่อว่าเด็กๆต้องเข้าใจนะคะว่าแล้วก็ต้องรู้ว่างานประดิษฐ์มันเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นครูเป็ดก็เลยมีการบ้านเพื่อเป็นการทบทวนนิดๆหน่อยๆนะคะ ทบทวนความเข้าใจของนักเรียนคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของงานประดิษฐ์คนละกี่ข้อคะ6ข้อแค่นั้นนะคะ คนละ6ข้อลงไปในแผนภาพนะคะ ครูเป็ดก็มีแผนภาพให้ดังนี้ค่ะ ตรงกลางก็ให้วาดว่าประโยชน์ของงานประดิษฐ์ลงไปนะคะ แล้วเด็กๆก็จะไปออกแบบแบบไหนก็ได้แล้วแต่ตัวเองนะคะ ใครจะทำแบบไหนก็ได้แผนภาพไม่บังคับนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ คนละ6ข้อแค่นั้น 1 2 3 4 5 6 6 ข้อแค่นั้นตะกี้อธิบายประโยชน์ไปมีตั้งเยอะนะคะ และครูก็เชื่อว่านักเรียนบางคนคิดประโยชน์ได้มากกว่าที่ครูเป็ดอธิบายไปอีกนะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไปทำงานไปทำประโยชน์ของงานประดิษฐ์ส่งครูกันดีกว่านะคะ ชั่วโมงนี้เราเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะทบทวนก่อนสอบแล้วนะคะ เด็กๆ รีบไปทำงานส่งครูกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ